การสร้างเรามาย้อนยุคย้อนตำนาน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
อิมานิ สังฆทานานิ
อย่าเสียโอกาสบุญใหญ่นะคะวันนี้มาวัดหลวงปู่ทิม สักหนึ่งชื่อหนึ่งนามสกุลของทุกท่าน ที่จะได้ร่วมบุญ กับพระองค์ใหญ่เรามาเชื่อมบุญเชื่อมบารมี
สุขายะ
เชื่อมดวงชะตาของเรากับพระองค์ใหญ่สมเด็จอู่ทอง พระอู่ทองอู่ข้าวอู่น้ำพระสุวรรณตาวิจิตรปางอู่ทององค์ใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดใน Wat Lahan Rai นะคะ
บริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์
เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมบุญนะคะยังมีทองเหลือง หรือเป็นเส้นลวดทองเหลืองให้ทุกท่านได้เขียนชื่อเขียนนามสกุล ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระองค์ใหญ่นะคะ
เพื่อประโยชน์
ท่านใดที่ไม่ได้มาเททองสร้างพระองค์ใหญ่วันนี้ยังมีลวดเชื่อมทองเหลืองให้ทุกท่านได้เขียนชื่อนามสกุล ร่วมบุญร่วมเป็นเจ้าภาพเขียนเสร็จแล้วอธิษฐานถวายปู่ ด้านหน้าลานหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะคะ ลวดเชื่อมของเราไม่ได้วนเส้นใครเส้นท่าน ท่านจะเขียนให้ใคร มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ท่านใดที่มาไม่ทันเททองวันนี้ยังมีลวดเชื่อมให้เขียนชื่อนะคะ ถ้าไม่มีลวดเชื่อมก็จะลงไม่ได้ เพราะต้องมีลวดเชื่อมเป็นชิ้นส่วน หนึ่งเส้นเพียงสองร้อยบาท หรือท่านจะทำห้าร้อยหนึ่งพันบาท เรายังมีวัตถุมงคลให้กับทุกท่านนะคะ
ต่อไปโยมถือที่กรวดน้ำนะ จากนั้นก็พิมพ์นามว่าตามนะ อิทังเม
ขึ้นปีเสร็จเลยนะคะเราไม่ได้มีไปเรื่อยๆไม่ใช่
ญาตินัง โห ตุ สุขิตา โหตุ ญาตโย โยมจดอุทิศให้ใครก็เขียนชื่อใส่ในนั้นนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมัง ขิปปเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณโสยะถามณิโชติระโสยะ
ที่นี่ท่านไม่ร่วมบุญลวดเชื่อม เขียนลวดเขียนลวด
วัตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต
จะเขียนชื่อเราชื่อครอบครัวเราเขียนให้พ่อแม่เราหรือจะอุทิศบุญให้ใครเขียนได้ทั้งสิ้นเลยค่ะเขียนได้ทั้งสี่ด้านเลยเขียนเสร็จแล้วอธิษฐานถวายปู่ในพานใหญ่เลยค่ะ เรามาช่วย กันเชื่อมต่อองค์พระพุทธนะคะ
สาธุสาธุ
เรายังได้มีชื่อมีนามสกุลร่วมบุญร่วมเป็นเจ้าภาพชิ้นส่วนพระองค์ใหญ่ ด้วยการที่ได้มีชื่อนามสกุลของเราของทุกท่านบนเส้นลวดทองเหลืองเช่นนี้นะคะ ปิดทองไหว้พระเสร็จแล้วเรียนเชิญหน้ากองอำนวยการ เรายังมีบุญใหญ่ให้กับทุกท่าน
เนี่ยเนี่ยลูก
ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระองค์ใหญ่ด้วยการที่ได้มีชื่อนามสกุลบนเส้นลวดทองเหลือง
พีทเอาแต่ใจ
หนึ่งเส้นสองร้อยบาททางวัดยังมีวัตถุมงคลแจกให้กับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญนะคะ สิบบาทยี่สิบบาทเรามาอธิษฐานหยอดตู้รับของที่ระลึกได้เช่นกัน
ยุบยุบไปไหน
ใช่ไม่มีค่ะ มีจุดเดียวแล้วก็หมดแล้วก็หมดเลยเรามาต่อบุญต่อบารมีนะคะเชื่อมบุญเชื่อมวาสนาเชื่อมดวงชะตาของเรากับพระองค์ใหญ่ เจริญรุ่งเรืองร่มเย็นเป็นสุขทุกท่าน เรามาอธิษฐานบุญนะคะด้วยการที่มีชื่อนามสกุล บนเส้นลวดทองเหลือง อันนี้เป็นทองเหลือง
ผมก็ขออนุญาตนะครับ ประกาศและก็บอกแก่สาธุชนนะครับผู้ที่เพิ่งเดินทางมายังวัดละหารไร่ท่านไปเริ่มงานบุญนะที่ศาลาโดมแดงหลังใหญ่ก่อนนะครับ ส่วนเต็นท์สีน้ำเงินนะครับที่ท่านเห็นมีผู้สาธุชนนะครับมาร่วมนะเขียนทองเหลืองกันก็ดีเนี่ย อันนี้นะครับเขาเรียกว่าผู้มีจิตศรัทธานะครับในการร่วมสร้างนะพระพุทธเจ้าองค์ใหญ่นะครับของทางวัดละหารไร่หน้าตักสิบหกเมตรนะ ดูครับอันนี้เป็นของที่ระลึกปลุกเสกแล้วนะครับผ่านพิธีการ อ่ะและตอนนี้นะครับผมก็ประกาศตามหาเจ้าภาพนะหนึ่งร้อยท่านแรกนะครับ ไม่มีในตู้ นะครับเราเอามาบอกบุญเฉพาะ ผู้ที่ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อปูนซีเมนต์เท่านั้นนะครับ ท่านไปเดินดูก่อนไม่มีนะเนื้อทองทิพย์นะครับที่มีการจัดสร้างเพียง สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ อยู่ในตู้นะครับเพราะว่า เหรียญรายการนี้ให้แต่ผู้ที่มาร่วมในการสร้างพระพุทธเจ้าเท่านั้น เจ้าภาพละห้าร้อยบาทก็คือการซื้อปูนซีเมนต์เขาก็เข้าของเจ้าภาพนะเขาบอกว่าเออมีน้อยก็รีบทำไว้นะครับ ผมบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าท่านเห็นว่ามีบุคคลใดที่ใส่ทองเหลืองหรือเหรียญ กับท่าน ท่านควรรู้ไว้เลยว่า บุคคลท่านเหล่านั้นนะครับ ถ้าเขาไม่ร่วมเป็นเจ้าภาพปูนซีเมนต์กับท่านเหมือนกันเขาก็ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับในการ เป็นเจ้าภาพ ที่
วิหารภาวนาภิรัต หลวงปู่ทิม เพราะมาหนูไม่เคยเห็นเขาเปิดไง วันนี้หนูก็ว่าเขาปรับปรุงหรืออะไรหรือเปล่าเขาถึงเปิดก็ไม่ไม่กล้าเดินเดินนาน
มันยังไม่เสร็จมันคือมันนานแล้วเจดีย์เนี่ย
ใช่
คือติดคือวาดภาพมันวาดภาพมาสองปี วาด ฝีมือ ว่าสีฝีมือโคตรๆเลย
สวย
ก็จินตนาการได้ดีมาก
ว่ามาหนูก็ไม่เห็นเขาเปิดหนูมาบ่อยมาก มารอบเนี้ย ไม่ได้มาหลาย
คนไม่กล้าเข้าไง
ไม่กล้าเข้า กลัวเขาปรับปรุง
ของกองเต็มมาช่างกำลังหาของอยู่ เข้ามาได้นะจ๊ะ